รู้ไหมว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงไม่ตั้งเป้าหมาย เพราะว่าตอนที่ เราเป็นเด็กเนี่ยโรงเรียนที่เราเรียนในวัยเด็กก็ไม่ค่อยได้สอนเรื่องนี้งั้นพอเราโตแล้วเนี่ยบางคนก็บอกว่าก็มันไม่มีประเด็นที่ต้องไปตั้งเป้าหมาย ก็ชีวิตมันดีอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตั้งเป้าหมายอาจจะดีกว่านั้นก็ได้ บางคนก็บอกว่าผมงานยุ่งเกินไป ยุ่งมาก แต่ที่จริงแล้วเนี่ยยุ่งอะไรรู้ไหมดูทีวีทั้งวันโคตรยุ่ง ยุ่งแต่ดูทีวี ฟังข่าวนะ ลบๆทั้งวันแล้วบอกว่ายุ่ง ก็เลยไม่มีเวลามาตั้งเป้าหมายอีกอย่างนึงก็เรื่อง comfort zone ก็คือไอ้ความเคยชินที่ว่าเราไม่เคยทำอย่างนั้นมาตั้งนานแล้ว บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะยากเกินไป ทั้งนี้จริง ๆ แล้วเพียงแค่ คุณก็แค่เขียนลงไปบนกระดาษว่าคุณต้องการอะไร เพื่อที่คุณจะได้ทำให้มันแน่นอน มั่นใจมากขึ้น ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไป ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไม จึงได้ผลลัพธ์น้อยเกินไป